แต่ผลัด2จงภูมิใจนะครับ1ครั้งในชีวิตเท่านั้นนะครับที่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับเจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับวันนี้ครับเราจะมาไขข้อสงสัยของผลัด2กันครับว่า ฝึกหนักจริงไหมนะครับต้องเดินสวนสนามหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็3 อาทิตย์แรกนะครับได้เยี่ยมญาติเลยจริงหรือเปล่านะครับเราไปฟังกันนะครับผมก่อนรับชมนะครับ
Okay.
ยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะก็ใครที่สงสัยอะไรเนี่ยสามารถทักเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ครับ ผลัด2ฝึกหนักหรือเปล่านะครับแน่นอนครับการที่พูดว่าฝึกหนักไหมนะครับฝึกหนักกว่าผลัด1ไหมอะไรเงี้ยครับมันอยู่ที่ความอดทนนะครับคือหลักสูตรมันฝึกเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าผลัด2เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับ <laughs> เนื่องจากอะไรครับมันมีสวนสนามนะครับผลัด1ก็มีสวนสนามนะครับว่าจะเป็นสวนสนามของทหารใหม่นะครับแต่ผลัด2จงภูมิใจนะครับ1ครั้งในชีวิตเท่านั้นนะครับที่คุณจะได้ไปเดินสวนสนามอีกรอบนะครับมันเป็นวันกองทัพไทยนะครับชีวิตนี้คุณหาเดินไม่ได้อีกแล้วนะครับทั้งที่แบบ คุณอยากจะไปเดินคุณ เหมือนผมอะครับ ผมยอมรับว่าผมนั้นไม่ได้ไปเดินนะครับวันกองทัพไทยนะครับ เดินแต่ทหารใหม่นะครับทั้งที่เหนื่อยแล้วก็น่าจะเอาให้มันจบทีเดียวนะแต่ พอเรากลับไปดูรูปภาพเก่าๆครับว่าเอ้ยทำไมเรา ไม่ไปเดินนู่นวะไม่ไปเดินนี่ครับจงอย่าเสียใจนะครับสำหรับผลัด2นะครับที่ว่าเราจะเหนื่อยกว่าอะไรกว่าเนี่ย มัน ค่อนข้างบอกยากครับถ้าคุณขึ้นกองร้อยไปอ่ะแล้วมีรุ่นน้องมาถามอ่ะว่าพี่ครับพี่เคยเดินสวนสนามวันกองทัพไทยหรือเปล่าครับแล้วผมต้องทำยังไงใช่ไหมครับ เนี่ยครับมันจะเป็นตา ของเรานะครับตาบาปของเราเนี่ยแหละก็คืออย่างน้อยเรามีประสบการณ์นะครับเราสามารถไปพูดคุยกับลูกหลานได้นะครับว่าภายหลังเนี่ยพ่อเนี่ยเคยไปงานนี้มานะวันกองทัพไทยเนี่ยพ่อก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับข้อที่1ก็ฝึกหนักไหมนะครับมันไม่หนักหรอกครับ อยู่ที่ใจของเราทุกคน มันก็ฝึกอาจจะเหมือนกันกับผลัด1นะครับแต่ มันแค่มีสวนสนามเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับข้อ2ครับ อากาศหนาวนะครับ สำหรับผลัด2นะอากาศหนาวเนี่ยพี่จะมีอะไรเนี่ยทำให้เราอุ่นไหมนะครับจะมีแบบเสื้อกันหนาวให้เราไหมนะครับตอบเลยนะครับว่าทหารอากาศเนี่ยมีเสื้อกันหนาวให้นะครับเป็นแบบว่าเป็นคอกลมนะผ้าหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็แขนยาวนะใส่กับแบงๆของผมหายไปเนี่ยดิทุกคนโหเสียดายสวยด้วยดิแล้วก็พอเรานอนตอนกลางคืนอ่ะมันจะมีผ้าห่มใช่ไหม ผ้าห่มหนาๆเลยนะครับตอนกลางคืนจ่าเวรเขาก็จะเดินขึ้นมานะครับบังคับให้ทหารนั้นห่มผ้านะครับถึงแม้ว่าร้อนก็ต้องห่มครับเนื่องจากอะไรครับ การเราไม่สบายนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าบางทีอากาศเนี่ยมันเย็นนะครับช่วงผลัด2นะมันเย็นจนแบบว่ามันหนาวเลยก็ว่าได้นะครับใครว่ากรุงเทพไม่หนาวนะครับลองเข้าไปในกรมดูนะครับแล้วจะรู้เลยว่าโหแม่งหนาวจริงๆนะครับ3 อาทิตย์หลังฝึกสามารถเยี่ยมญาติได้เลยจริงไหมครับ ต้องบอกก่อนครับว่ามีทั้งจริงและก็ไม่จริงนะครับเพราะว่าอะไรครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยนะครับความพร้อมอะไรอย่างนี้นะครับที่จะต้อนรับญาติๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์ญาตินะครับการต้อนรับญาตินะครับอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับโอเคครับบางทีคุณอาจจะบอกว่าอุ้ยที่นู่นให้เยี่ยมแล้วแต่ที่นี่ยังไม่ให้เยี่ยมเลย นะครับ มันอยู่ที่การพร้อมของทหารแล้วก็ของหน่วยนะครับว่า เราเนี่ยพร้อมขนาดไหนนะครับแล้วก็ ทางหน่วยเองเนี่ยมี การต้อนรับการจัดเตรียมเนี่ย เพราะว่าอย่าลืมนะครับการที่บุคคลภายนอกเข้ามาในกรมทหารนะครับต้องมองภาพลักษณ์อยู่แล้วนะครับว่า มันต้องสวยงามมันต้องสะอาดสะอ้านอะไรนะครับเพราะอย่างนั้นนะครับเขาต้องมีการเตรียมนะครับจัดเตรียมอะไรต่างๆนะครับ ก็ รอกันต่อไปนะครับคนทางบ้านต่อไปครับผลัด2ฝึก6 สัปดาห์เหมือนผลัด1ไหมพี่ ต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่เหมือนครับ เนื่องด้วยเวลาที่มันติดโควิดใช่ไหมมันก็เลยทำให้ผลัด1เนี่ยเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปนะครับจนมาถึง1กันยาหรือบางคนอาจจะ3กันยานะครับก็ จะมีน้องๆบางคนนะครับใน Facebook ในแฟนคลับผมเนี่ยใน YouTube เนี่ยก็ยังมาเม้นอยู่เลยว่าผมไป3กันยานะพี่ยังดูพี่อยู่ก็ขอบคุณนะครับก็ที่บอกว่ามันไม่เหมือนก็เพราะว่าอะไรครับ ผลัด1เนี่ยฝึกเสร็จนะครับประมาณ14ตุลาคมนะครับ แล้วไหนจะเตรียมของจัดของอะไรให้กับ ผลัด2อีกนะครับ ก็ผลัด2เนี่ยต้องฝึก2เดือน10วันเต็มนะครับหรือ10สัปดาห์นั่นเองนะครับครูฝึกเนี่ยอาจจะเหนื่อยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพอฝึกอันนี้เสร็จปุ๊บเวลาพักก็แทบจะไม่มีก็ต้องไปรับทหารใหม่ต่อนะครับผมอันนี้ก็ต้องเคลียร์นะว่ามันฝึกไม่เหมือนกันนะครับแถมผลัด2เนี่ยได้เดินสวนสนามด้วย 5ครับอันนี้ขอพูดถึงญาตินิดนึงนะครับ เป็นห่วงครับความเป็นห่วงเนี่ยแน่นอนครับแม่ของผมเองนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ4วันเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกของตัวเองนั้นจะอยู่อย่างไรนะครับ ไม่รู้ว่าปกติเนี่ยลูกเนี่ยป่วยนะครับป่วยง่ายมากอย่างผมเนี่ยผมแพ้อากาศง่ายมากครับแต่พอเข้าไปในกรมทุกคนเชื่อไหมครับ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับทุกๆอย่างเนี่ยเรามโนขึ้นมาเองนะครับมันเลยทำให้ ความห่วงใยนั้นมาทำร้ายตัวเรานะครับ คนไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมห้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละว่าไอการไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นอะไรอะ แต่คุณเชื่อไหมครับคนที่เขาอยู่ด้านในเนี่ยเขามีความคุ้มกันที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมไปผมไม่เคยป่วยเลยนะครับแต่พอผมมาอยู่บ้านเนี่ยผมป่วย <laughs> เนื่องด้วยอะไรครับมันมีแรงกดดันมันทำให้เราแบบว่าตื่นตัวตลอดเวลานะครับเขาป่วยค่อนข้างที่จะยากการกินการอยู่แน่นอนครับเขากินเป็นเวลานอนเป็นเวลานะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยอันนี้นะครับก็ฝากทางบ้านนิดนึงเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงผมดูแล้ว ก็ เตรียมรับโทรศัพท์เลยแล้วกันนะครับสำหรับทางบ้านนะครับ ถ้าเขายังไม่โทรมาแจ้งนะครับว่าเราตกที่ไหนเนี่ยเตรียมรับโทรศัพท์เลยไม่อาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ก็ คือภายในเดือนเนี่ยเขาต้องโทรมาหาคุณแน่ๆนะครับแต่จะเวลาไหนเนี่ยผมไม่อาจแน่ใจแต่ส่วนมากนะครับส่วนมากเลยจะประมาณทุ่มหนึ่งหรือ2ทุ่มนะครับที่เขาจะให้เราเนี่ยโทรกลับมาหาญาตินะครับว่าเราตกอยู่หน่วยนี้นะครับแล้วเยี่ยมญาติได้วันไหนเขาก็จะโทรมาอีกนะครับญาติไม่สามารถเยี่ยมได้วันไหนก็เขาก็จะโทรมาอีกนะครับทุกๆอย่างเนี่ยเขาจะโทรแจ้งเราเองนะครับ
Okay.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผลัด2นะครับแล้วก็ทางบ้านทางญาติที่เป็นห่วงนะครับผมก็ ทำคลิปบอกให้แล้วนะครับว่าอยู่ข้างในนั้นเขาจะเป็นยังไงนะครับจะติดต่อได้อย่างไรนะครับ ก็ถ้าชอบใจนะครับอย่าลืมยกนิ้วกลางขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้น้อยอายุอะไรก็ยกขึ้นมาก่อนนะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย